อ่ะเปิดภาพมาคลิปนี้มาพอกันกับบรรยากาศตอนค่ำๆครับพี่น้อง มาพอกันกับบรรยากาศการเดินทางอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ เขามาอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้ตอนค่ำๆพาลูกสาวมาหาหมอ หลังจากพาหาหมอแล้วก็สิไปซื้อของ อยู่ห้างแมคโครจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง ซื้อของใส่จักหน่อยก่อนก่อนจะเดินทางกลับบ้าน อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ก็จะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดภาพมาพ้อกันมื้อนี้กับบรรยากาศอยู่ในเมือง มื้อนี้มาที่ห้างแมคโครครับพี่น้องห้างแมคโครร้อยเอ็ดจะมาซื้อของใส่จักหน่อยก่อน พอดีมื้อนี้มี <laughs> ภาระเร่งด่วนครับพี่น้องพาลูกสาวมาหาหมอ ลูกสาวปวดฟันก็เลย พาไปหาหมอแล้วก็เขามาที่ห้างแมคโครครับพี่น้องบ้านนี้ ถึงแล้วครับพี่น้องผม ถึงแล้วห้างแมคโครจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนครับพี่น้อง
โอ้ตายรถคันนี้น่าจะเลี้ยว พ่อเลี้ยวไปก่อนนะเลี้ยว
หาที่จอดรถก่อน หาที่จอดรถก่อน โอ้คำรถยังหลายพี่น้องเลย ซื้อของใส่จักน้อยก่อนพี่น้องเลย ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้ว กายทางจอดแล้ว
จอดตรงนั้นก็ได้นี่ข้างๆรถ
กายที่จอดแล้วจอดนี่แหละข้างรถตู้นี่แหละ
มันคือรถ ambulance
รถ ambulance รถอะไร
อ๋อก็คล้ายๆรถพยาบาลนั่นแหละ รถฉุกเฉินอะไร
อ่าถึงแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ อ่ะเดี๋ยว เขาไปซื้อของจังหน่อยกันครับพี่น้องนี่จังพอกันไหมเพราะข้างในเพิ่นบ่ให้ถ่าย คลิปถ่ายวิดีโอครับพี่น้องอยู่ในประเทศไทยเพิ่นบ่ให้ถ่ายเลยครับผมเขาไม่ได้หันบ่ให้ถ่าย นั่นก็พักคลิปจังหน่อยก่อนครับพี่น้องจังพอกันไหมหลังซื้อของเสร็จครับผม ซื้อของใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ซื้อขนมเล็กๆน้อยๆไปใส่หน้าร้านเดี๋ยวขึ้นรถก่อนครับน้องเอ้ย เนี่ย ขึ้นรถก่อน ซื้อว่าไร ซื้อขนมเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องเนี่ย เนี่ย พอไปเติมหน้าร้านจักหน่อย เอาขึ้นลูกเอาขึ้น ให้ลูกสาวเอาขึ้น
มือคนก็ไม่พอ
อืม นี่ก็บ่ว่างค่ากินแต่ไอติม เอาเร็วๆเอาขึ้น
อย่าบูบี้
ซื้อขนมหน่อยๆนึงดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ซื้อขนมกับอัน โซดาเล็กๆน้อยๆพอดีเนี่ยเขามากับ พ่อกระเทิน
มาคิดซีวูด
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องค่ำแล้วมื้อนี้ก็ได้พุ่นนะรถก็ยังหลายอยู่พุ่นนะ
แต่ผมไม่ลงไปขาย
รถก็ยังหลายอยู่ ข้างนอกมืดแล้วบ้านนี้บ่ทันได้กลับบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย
มันจะแตกแล้ว
เนี่ยของใส่กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องบ่หลาย
เผื่อลูกค้าอยากซื้อ
ของใส่ในครัวเรือนแน่นี่ล่ะเอาไปใส่เจ้าของนำ
ยังไม่ทันได้หยิบเลยโอ้ย
อืม
อะไรหอมมากน่ากินด้วย
เออคนน่ะรถยังเข้ามาแซวอยู่พี่น้องเอ้ย ของก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยมากก็ได้ เล็กๆน้อยๆ มืดแล้วมืดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ พุ่นน่ะโอ้ยบูบาบบูบาบอยู่
อ๋อมัน
มืดแล้วมืดแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมเดินทางกลับบ้านกันครับผม
โอ้
ไปไปครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินทางกลับบ้านบัดนี้ โอ้ย อึ๊บ ไปไป เดินทางกลับบ้านกันครับพี่น้อง มืดค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไป ไปไปครับพี่น้องบ้านนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดินทางกลับบ้านกันครับพี่น้องเอ้ยมืดค่ำแล้ว เบิ่งบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ด ช่วงค่ำๆครับพี่น้องช่วงค่ำคืน ว้าวโธ่ก็สิแล้วพี่น้องเอ้ยมืดค่ำเลยมื้อนี้ ออกมาจากบ้านค่ำเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยออกมาจากบ้านเกือบห้าโมงแลงล่ะ มาถึงบีก็ ห้าโมง สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆเข้ามาก็ได้มาถึงอัน คลินิก ไปไปเบิ่งบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ดไปนำกันยามมื้อคืนครับพี่น้องบ้านนี้ ถ้าเบิ่งแต่ยามมื้อเว้นหลายเบิ่งยามมื้อคืนมั่งป๊าดโธ่ยามมื้อคืนก็รถหลายพี่น้องเอ้ย เส้นใจกลางเมืองเลยเนี่ยเส้นนี่เส้นกลางเมืองเลย ถัดไปข้างด้านหน้านี่ก็จะพูดหรอกครับพี่น้องไปจังหวัดอุบลราชธานี ทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นมหาสารคามขอนแก่นไปพุ่นนะครับพี่น้อง ค่ำแล้วค่ำแล้ววันนี้ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเนี่ย ไปข้างหน้าก็จะเป็นโลตัส โลตัสจังหวัดร้อยเอ็ด แมคโครโลตัสอยู่ทาง อยู่ถนนเส้นเดียวกันอยู่ครับพี่น้องแต่บิ๊กซีออกไปทางพูนทางไอ้ เนี่ยขวามือก็จะเป็นโลตัส แต่บิ๊กซีออกไปทางบุญครับพี่น้องเป็นออกไปทางกาฬสินธุ์พุ่นจังหวัดกาฬสินธุ์พุ่นถ้าเป็นบิ๊กซี เป็นคนละทาง เอ้ยสถานีขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด โอ้ติดไฟแดงพี่น้องเนี่ย
ชอบชอบ
ไฟแดงจังหวัดร้อยเอ็ดเฮ็ดหรูหราแท้
ทำแปลกใหม่
เออตะ เฮ็ดหรูหราครับ เออ ไปครับพี่น้องเดินทางต่อบ่านี่ ติดไฟแดงเมื่อกี้นี่ อ้า ยามมื้อคืนแห่งรถหลายพี่น้องเอ้ย คนกำลังเลิกการเลิกงานว้านี่ค่ำไวนี่พี่น้องยามนี่หน้าหนาว ก็คือหน้าร้อนนี่หน้าร้อนนี่ค่ำซ่า หน้าหนาวนี่ยามมื้อคืนหลายกว่ายามมื้อเว้น หกโมง สิบแปดนาฬิกานี่ก็มืดแล้วตอนนี้ก็ได้ทุ่มหนึ่งก็ถือว่าดึกแล้วตอนนี้ โอ้มาซอยนี่มืด
ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟแสงสว่างเลยมาซอยนี่
อยากลองนะ
ไปครับพี่น้องนี่ล่ะพาพี่น้องไปตามซอกตามซอยไปนี่ เบิ่งบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ดยามมื้อคืนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟแดงตรงนั้นอย่างนี้
ไฟแดงบ่ติด
อ๋อติดข้างหน้้า
เอ ยติดอยู่ข้างหน้านู่นนะ
แล้วถ้าคนวิ่งสด
ไปครับพี่น้องเดินทาง ข้างหลังเพิ่นก็จี้แต่น้อเนาะ
อย่าฟ้า
ใจเย็นๆลูกพี่ใจเย็นๆ อ้าถนนสายนี้มืดแต่พี่น้องเอ้ย ขนาดทางเข้าไปตลาดนี่นี่ แถวนี้ก็เป็นคางคลองเป็นคลอง มาตรงนี้เพิ่นเรียกว่าตลาดน้องแค้นนะ เพิ่นเอิ้นว่าตลาดน้องแค้นจังหวัดร้อยเอ็ดนี่มีตั้งชื่อไปทั่ว ตลาดน้องแค้น ตลาดทุ่งเจริญ อ่ามีสี่ตลาดตลาดนี้ยังอีกเลยตลาดสะทอง
ตลาดโต้รุ่ง
แล้วก็ตลาด พลวีตลาดผลไม้ จังหวัดร้อยเอ็ดมีทั้งหมดสี่ตลาดนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตลาดน้องแค้นตลาดบ่ใหญ่ ตาบดีพี่น้องเอ้ยยามกลางคืน มองไม่ค่อยเห็น ไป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 พี่น้องเอ้ย ไปเลยบ้านนี้ยาวเลยออกไปบ้านพ่ออุบล โอ้คนยังหลายครับพี่น้องยามกลางคืนมันก็เปิดร้านอยู่ตามข้างถนน คนก็ออกมาหาซื้ออยู่ซื้อกินครับพี่น้องเลิกจากการจากงาน มากินข้าวนอกบ้าน ไปไปครับพี่น้องเดินทางบ้านนี้ ยาวเลย
อืม มาทางทางคือรถเหนือ
เออโทษมาจุดนี้รถหลายแต่พี่น้องเอ้ย ไฟเขียวไฟแดงรถเยอะ โอ้ยทางก็มืดนะพี่น้องเอ้ยไปไปไป ค่ำแล้วค่ำแล้วมืดค่ำแล้ว กลับบ้านเลยดิไม่แวะเด้ มืดแล้ว
เพราะกินไอติมเนาะ
มากับลูกสาวครับพี่น้องพาลูกสาวมาหาหมอมื้อนี้
ไป
ถนนเฮ็ดใหม่บ่มีเส้นแล่นยากยากพี่น้องเอ้ย
มันมีอยู่นะแต่
เดี๋ยวบ่เห็นยามมื้อคืน พี่น้องมันก็กำลังเลิกจากการจากงานกลับบ้านกลับช่องกันครับผมรถก็จะหลายแหน่จักหน่อยอยู่ในตัวเมือง อีกจักหน่อยก็จะออกสู่ถนนรอบเมืองแล้วครับพี่น้องรถก็จะบ่หลายแล้วบัดนี้ เพราะเส้นนี้ผู้ลางคนเพิ่นก็จะไปพุ่นครับพี่น้อง เอ่ออำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ ตรงไปนี่ นะครับ ส่วนบ้านพ่อบนก็จะเลี้ยวซ้ายไปนี่นะครับก็ไปเลี้ยวขวาเอาทีนี้ก็ยาวเลยทีนี้ ไปพี่น้องออกมานอกเมืองแล้วบัดสู่ถนนสายรอบเมือง มื้อนี้บ่ได้ไปไสเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อยู่บ้านแม่บ้านกับลูกสาวเพิ่นก็ไปวัดกลับมาก็สิมาค่ำ ก็สิได้เข้ามาในเมืองค่ำ ครับมาจากผลค่ำก็สิแล้วนั่นแล้วนี่ก็ก็สิได้เข้ามาก็ค่ำบาดนี้ ก็เลยมืดเลยพี่น้องเอ้ย ไปนี่ก็จะเลี้ยวขวาขึ้นสู่เส้นจังหวัด สุรินทร์นะครับพี่น้องเส้นสุรินทร์ หรือว่านี่ก็พุ่นแล้วครับพี่น้องเมืองสวงสุวรรณภูมิขึ้นไปพุ่นครับพี่น้องผมก็จะ ยาวไปถึงจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องผม ประมาณนี้ก็จะเลี้ยวขวานะครับพี่น้อง ไปจังหวัดสุรินทร์ประมาณนี้ ทันเนาะ
ทัน แต่อย่าไปตำเขาเด้อ
เกือบไม่ทัน
ทัน ทันแต่อย่าไปตามอย่าไปตามด่าเขาเจ้าเด้อ
เอ่อไปแล้วบ้านออกสู่ถนนไปบ้านพ่อวนนะครับผม ไปไปครับพี่น้องบ้านนี้เดินทางกลับบ้าน ครับผมค่ำแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องผมรถหลายตาบ่ค่อยเห็นหุง มองไม่ค่อยเห็นยามค่ำคืนครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพอกันไหมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสู่ผู้สู่คนครับผม ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำร่ำรวยๆ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ